สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม มาดูเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกคิวโปรนิกเกิลและนิกเกิลนะครับผม นะครับทางด้านหน้านะครับผมเขียนว่าสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับผมนะครับ นะครับผมทางด้านหน้านะครับ ก็สภาพยังสวยอยู่นะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับผม สามสิบสองมิลลิเมตรนะครับ น้ำหนัก สิบห้า กรัมนะครับผม มาดูทางด้านหลังนะครับ ทางด้านหลังก็จะเขียนว่า เหรียญทองแห่งสุขภาพดีทั่วหน้า นะครับผม สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าสามสาม ประเทศไทย สิบ บาทนะครับผม นะครับเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่นเหรียญทองแห่งสุขภาพดีทั่วหน้าเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทรบรมราชชนนีนะครับผม นะครับผลิตจำนวนทั้งสิ้น แปดแสนเหรียญนะครับ